ทัฏฐัพพสูตรนะคะ ภิกษุทั้งหลาย ความรู้สึกบาลีว่าเวทนามีสามอย่าง เวทนาสามอย่างเป็นไฉนคือ สุขเวทนารู้สึกสุข ทุกขเวทนารู้สึกทุกข์ อทุกขมสุขเวทนา รู้สึกไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ก็คือเฉยๆ ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงเห็นเนี่ยฟังให้ดีนะ ภิกษุทั้งหลายเธอพึงเห็นสุขเวทนาโดยความเป็นทุกข์ อันนี้พูดภาษาบาลีเนาะ ถ้าพูดแบบภาษาไทยก็เรียกว่า เธอจะควรจะเห็นความรู้สึกสุขโดยความเป็นอยู่ยากคือมันสุขแล้วมันจะให้สุขตลอดนี่มันไม่ไหวหรอกที่สุดมันก็หายไปก็คือมันเป็นทุกข์ ทุกข์แปลว่าอยู่ยากอยู่ลำบาก อย่างเช่นจะให้เราหัวเราะตลอดเวลาเนี่ยไม่ไหวลำบาก จะให้เรายิ้มมีความสุขแล้วยิ้มโอ้ลำบากเนอะมันก็เป็นทุกข์เข้าใจหรือยัง เธอพึงเห็นสุขโดยความเป็นทุกข์ แต่ถ้าพูดแปลหน่อยก็บอกเธอพึงเห็นสุขโดยความที่เป็นอยู่ไม่ได้เป็นอยู่ยากเหมือนกัน คือจะให้สุขอย่างนั้นตลอดไปก็เป็นอยู่ยากเหมือนกันจริงไหม เห็นไหมเห็นไหมพวกเราเห็นไหม เห็นนะเอาต่อไปเธอพึงเห็นทุกขเวทนาโดยความเป็นลูกศร ลูกศรนี่มันจิ้มเข้าไปนี่เราต้องถอดออกเนาะ มันทุกข์ตรงไหนนี่มันก็อยากจะถอดออก เธอพึงเห็นอทุกขมสุขเวทนาโดยความเป็นของไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุที่ภิกษุเห็นสุขเวทนาโดยความเป็นทุกข์เห็นทุกขเวทนาโดยความเป็นลูกศร เห็นอทุกขมสุขเวทนารู้สึกเฉยๆเนี่ยโดยความเป็นของไม่เที่ยง ภิกษุนี้เรากล่าวว่ามีความเห็นถูกต้องชอบธรรมเนี่ยมีสัมมาทิฏฐิแล้วนะ ตัดตัณหาความอยากได้ได้เด็ดขาด เพิกถอนสังโยชน์ได้แล้ว ได้กระทำที่สุดแห่งทุกข์แล้วเพราะละมานะได้อย่างถูกต้องชอบธรรม ทุกวันนี้ที่เรามีมานะนะฮะถือตัวว่าเราดีกว่าเขาเรามักจะดูกันที่ไหน เราดูกันที่ความสุขความทุกข์จริงไหม เวลาเราสุขกว่าคนอื่นเราจะว่าเราแน่กว่าเขาจริงไหม <laughs> แล้วเวลาเราทุกข์กับเขาเราจะว่าเราแย่กว่าเขาใช่ไหม แล้วเวลาเราเฉยๆเราก็จุ้ยไหม เราก็ว่าปอๆกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเรามีความสุขละลิกละเลงแล้วเราเห็นคนอื่นทุกข์เราก็จะบอกอ๋อให้เอ็นดูมันแต่ เฮาเป็นอันเนอะอย่างเงี้ยนะก็มีมานะขึ้นมา <laughs> เพราะฉะนั้นพอเห็นสุขทุกข์เฉยเนี่ยว่าอ๋อมันเป็นเพียงความรู้สึกมันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเราแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นะคะ พอเห็นอย่างนี้เราก็เลย เป็นไง เลยเป็นคนที่มีความเห็นถูกต้อง แล้วก็ตัดความอยากได้ขาดเพิกถอนสังโยชน์ได้แล้วแล้วกระทำที่สุดแห่งทุกข์ แล้วเพราะละมานะ มันต้องเพราะด้วยนะฮะถ้ายังละมานะไม่ได้นี่ยังไม่ถึงที่สุดแห่งทุกข์เนอะ มานะมีเมื่อไหร่ทุกข์เมื่อนั้น คนไทยจะคิดว่ามานะเป็นความบากบั่นใช่ไหม มีมานะบากบั่นเรียนให้จบอย่างเงี้ยนะแต่ที่จริงมานะแปลว่าถือตัว ถือตัวนึกออกไหม ที่จริงมันไม่มีตัวให้ถือแต่มันก็ไปถือตัว เข้าใจไหมเช่นตา อันนั้นก็ตาอันนี้ก็ตาก็ไม่เที่ยงเหมือนกันตาก็เป็นทุกข์เหมือนกันเนาะ หูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย แทนที่จะเห็นว่ามันเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เหมือนกันหมดแหละแต่มันกลับเห็นว่า ตาเฮางามหรือตามันก่อน ตาเฮาหันทีหรือมันก่อนไอ้นั่นสายตาสั้นแล้ว เนี่ยคือไปเอาตาเอาหูจมูกลิ้นกายใจมาเป็นเราแล้วก็เกิดการเทียบเคียงกัน ร่างกายก็ไปเทียบร่างกายมันอ้วนเหรอเฮาก่อนมันมางามเนี่ยเฮา slender แล้วมันก่อนอย่างเงี้ยนะ ก็ไปเทียบตรงตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่ไปเอามันมาเป็นฉันก็เลยมีมานะ แต่ถ้าเราเห็นตามเป็นจริงว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นทุกข์เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแล้วก็เป็นทุกข์มันก็เลยไม่เปรียบเทียบอะไรกับใคร ต่อไปไปดูเวทนาสุขทุกข์เฉยพอมันสุขขึ้นมาเราก็อุทานว่าไง เอ้ยสุขมันก็เป็นทุกข์แล้วเนาะนะ แล้วเวลาทุกข์ล่ะคะ เอ้ยทุกข์มันเหมือนลูกศรทอดออกเหียแต่ถ้าไปเสียบไว้เหมือน นึกออกไหม เวทนาเหมือนลูกศรนะ มีคนยิงลูกศรมาเสียบแล้วเนาะมีคนยิงลูกศรมาเสียบปึกที่แขนนี่นะ เป็นไงคะเราจะยืนรอให้เขายิงลูกศรอันที่สองไหม บ่เอาละแล้วก็หลบละใช่ไหม เพราะนั้นเวลาเราทุกกายเนี่ยคือโดนลูกศรหนึ่งดอกก็อย่างเนี้ย เวลาทุกกายอะสึบหนึ่งดอกแล้วนะถ้าเป็นคนฉลาดก็ระวังไม่ให้ลูกศรมาเสียบใจให้มันทุกข์ใจใช่ไหม แต่ถ้าคนไม่ฉลาดพอเสียบซึบปั๊บก็แอนอกเลยมา ยิงมาหลูกเหรอ เลยทุกข์กายด้วยและทุกข์ใจด้วย อย่างเช่นปุถุชนที่ไม่เคยฟังธรรมเนี่ยพอตากแดดร้อนปั๊บทุกข์กายไหมคะ เฮ้ยอย่ามาฮ้อนตาฮ้อนว่าอันนี้มันทุกข์แค่กายอย่างเดียวหรือมันทุกข์ใจไปเรียบร้อยละ เรียบร้อยละสองลูกศรเลย พอร้อนปุ๊บก็บ่นเลย วันนี้มันอย่ามาฮ้อนตาฮ้อนว่าอย่างนี้ก็คือทุกข์กายและ ทุกข์ใจแต่ถ้าเป็นผู้ที่ได้เคยฟังธรรมเนี่ยพอเดินออกไปตากแดดปุ๊บรู้เลยลูกศรเสียบละ โอ้ฮ้อนเนาะ ฮ้อนเฮ้ยมาเอาละมาเอาลูกศรที่สองมาเสียบอกละนี่คือคนที่มีความรู้เรื่องทุกขเวทนา ว่าทุกขเวทนาเหมือน ลูกศรไม่ควรเอามาเสียบหัวใจเรา เพราะนั้นทุกกายก็ทุกกายไปแต่ไม่ ไม่ทุกข์ใจก็เลยไม่โดนลูกศรอันที่สองเสียบหัวใจเรา ต่อไปนี้พอร้อนปั๊บเราจะพูดว่าไงคะ ตุ๊กกายเนาะ เป็นธรรมดามันมีร่างกายมันก็ตุ๊กกายเป็นธรรมดาแต่บ่ตุ๊กใจละ อันนี้ก็เรียกว่าลูกศรเสียบเพียงลูกศรเดียว ทีนี้ทุกเหมือนลูกศรแสดงว่าเราต้องเสียบหรือเราต้องถอด ต้องถอดนะเพราะนั้นคนที่มีอายุยืนเป็นคนประเภทไหน เป็นคนที่หนึ่งหาความเขาเรียกว่าหาความสบายให้ร่างกายพอสมควรนะ คือเป็นคนไม่ทรมานตัวเองอะนึกออกไหม คนที่จะอายุยืนนี่นะจะเป็นคนไม่ทรมานตัวเองคืออะไรอิริยาบถไหนพอสบายเขาก็จะอยู่ในอิริยาบถนั้น สองไม่หมกมุ่นในความสบาย เนี่ยอันนี้สำคัญ บางทีเราก็สบายเกินมีไหม มีไหมที่สบายเกินจนป่วยมีไหมคะ มีจริงๆนะ บางทีนอนแล้วมันสบายเนาะโอ้ยนอนสบายเลยนอนอัลละคอตกหมอนเนี่ยนะเนี่ยนะอันนั้นนะก็มาจากการที่เสพความสบายจนเกินเลยเงี้ยเนาะ อะไรที่มันเกินเลยเนี่ย มันจะทุกข์ วันนี้เราได้ฟังธรรมนะฮะแล้วเราควรที่จะ ฟังแล้วก็ตามดูแล้วก็เห็นไปเลย แล้วถ้าเห็นแล้วถ้ามันบรรลุมันก็บรรลุไปเลย อาจารย์แล้วถ้ามันยังไม่บรรลุไม่บรรลุก็ตามดูบ่อยๆตามดูบ่อยๆจนกระทั่งเห็นแจ้ง แล้วก็หลุดพ้นไป ทุกวันนี้ที่เราไม่หลุดพ้นเพราะเรายึดความรู้สึกสุขทุกข์เฉยว่าเป็น ของเรา ความรู้สึกสุขทุกข์เฉยเป็นเราเราเป็นสุขเราเป็นทุกข์เราเฉยใช่ไหม และความรู้สึกสุขทุกข์เฉยข้างนอกเป็นพ่อเราเป็นแม่เราเป็นน้องเราเราไม่เห็นว่ามันเที่ยงไหม มันไม่เที่ยงสุขก็เป็นทุกข์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ทุกข์ก็เป็นลูกศรเสียบเฉยก็ไม่เที่ยงอีกโอ้มันไม่มีอะไรเที่ยงสักอย่างเลย พอเห็นอย่างนี้ก็จะเห็นว่าความรู้สึกสุขทุกข์เฉยไม่ใช่ ของเราและเราไม่ได้เป็นสุขเราไม่ได้เป็นทุกข์เราไม่ได้เฉยแต่ความรู้สึกสุขทุกข์เฉยมาเยี่ยมมาเกิดแล้วก็จากไป เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าคุณเป็นสาวกใครเนี่ยนะ เราเป็นสาวกพุทธเจ้านะผู้พ้นทุกข์ไปแล้ว เพราะท่านไม่เอาทุกข์มาทำเป็นฉัน ท่านเลยไม่มีฉันเป็นทุกข์เข้าใจหรือยัง ท่านก็เห็นตามจริงตามันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของมันหูไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของมันจมูกไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของมันก็เป็นของมัน แต่เราไม่เป็นสิ่งนี้จึงไม่มีเราเป็นทุกข์เข้าใจหรือยัง เนาะมาฟังเรื่องเวทนาสามสุขทุกข์เฉยก็เหมือนกันสุขก็เป็นทุกข์จะไปเอามันมายึดทำไม ต่อไปนี้เราจะไม่ขี้โวแล้วเนอะเวลาสุขมาไม่ต้องไปอวดตัวไปนะอ๋อบ้านนี้นะสุขภาพดีไม่ต้องไปอวดหรอก สุขก็เป็นทุกข์ทุกข์ก็เหมือนลูกศรเสียบก็ไม่ต้องไปบ่นถอดได้ก็ถอดซะเอายามาทามั่งกินยามั่งอะไรก็ถอดไปซะ แล้วก็ความเฉยก็ไม่เที่ยงนะอย่าประมาทนะ วางในเฉยนะไม่ได้อวดตัวเนอะ โอ้มาเป็นเนี่ยก็เปิ้ลละเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวก็เป็นละอย่างเงี้ยเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุการต่อท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจง บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันเทอญ